thaifranchisecenter ดอท คอม เว็บไซต์ที่รวบรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย ร่วมกับบริษัทอินฟูจำกัดประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งดำเนินธุรกิจร้านอาหารหลากหลาย อาทิเช่น บาร์บีคิว ไก่ต๊อกโบกี เบเกอรี่ ขนมหวาน รวมถึงเป็นผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูป และอื่นๆ ได้จัดกิจกรรม BusinessMatching แลกเปลี่ยนข้อมูลด้านตลาด แฟรนไชส์ในประเทศไทยและเกาหลีใต้ เพื่อต้องการเปิดแฟรนไชส์ร้านอาหารไทยในประเทศไทย และเปิดแฟรนไชส์ร้านอาหารไทยในเกาหลี รวมถึงขยายแฟรนไชส์ร้านอาหารเกาหลีในประเทศไทย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้น thaifranchisecenter ได้ให้ข้อมูลภาพรวมธุรกิจแฟรนไชส์ในประเทศไทย รวมถึงการเติบโตของธุรกิจแฟรนไชส์ทั่วโลก อีกทั้งยังได้แนะนำธุรกิจแฟรนไชส์ไทยที่น่าสนใจให้แก่นักลงทุนเกาหลีใต้ได้ทราบ อาทิเช่น คาคาโอโกโก้ เดลิเวอรี่คาเฟ่ และบันนี่เชคคาเฟ่ ซึ่งได้รับเสียงตอบรับจากนักธุรกิจเกาหลีใต้ที่เดินทางมาร่วมงานเป็นอย่างดี
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด